สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับครูนูนะคะ วันนี้นะคะเรามีการเรียนการสอนเสริมนะคะ ในวิชาภาษาไทย ในเรื่องของสระเอะนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มการเรียนการสอนกันนั้นนะคะ ครูนูมีเพลงฝึกสมองนะคะ มาให้กับเด็กๆได้ฝึกสมองกัน1เพลงนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปฝึกสมองพร้อมครูนูเลยค่ะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ อีกหนึ่งครั้งนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ ทำกันทันไหมคะ เราก็ได้ฝึกสมองกันไปแล้วนะคะ และต่อมานะคะครูนูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ ไปฟังเพลงสระเอะกันนะคะ เด็กๆลองไปดูในเพลงนะคะว่าสระเอะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ลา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  เด็กดีขอเชิญมาสิขอเชิญมาสิมาฟังเสียงเออ เงอะงะก็ช่างเถอะล้วนมีเสียงเออไม่เคินไม่เคอะ เทอะทะและเปื่อนเปรอะตัวเอออยู่ไหนหาให้เจอเจอ สระไทยนั้นมีมากมายผสมกันง่ายได้เช่นคำสระเออ เห็นเอและอวิ่งมาทั้งมีพื้นยาตัวอะยังไงเธอ ลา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  ลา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  ลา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  เด็กดีขอเชิญมาสิขอเชิญมาสิมาฟังเสียงเออ เงอะงะก็ช่างเธอล้วนมีเสียงเออไม่เคินไม่เคอะ เธอทะและเปื่อนเปรอะตัวเอออยู่ไหนหาให้เจอเจอ สระไทยนั้นมีมากมายผสมกันง่ายได้เช่นคำสระเออ เห็นเอและอวิ่งมาทั้งมีพื้นยาตัวอะยังไงเธอ ลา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  ลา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 
ค่ะเด็กๆก็ได้ฟังเพลงสระเออกันไปแล้วนะคะสระเออมีสระอะไรรวมกันอยู่บ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ เดี๋ยวครูนูจะทบทวนให้นะคะมีสระเอ ออ่างและสระอะนะคะสระเอจะมี3สระรวมอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อมานะคะเรามาเริ่มฝึกประสมคำที่ประสมสระเอกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆอ่านและสะกดตามครูนูเลยนะคะ เก กอเอเก เค ขอเอ เค เค คอเอเค เง งอเอ เง เจ จอเอเจ เน นอเอ เน เต ตอเอ เต เบ บอเอ เบ เป ปอเอเป เยอะ ยอเอ เยอะ เลอะ ลอเอ เลอะ เอ อเอ เอ เชอะแชะ ชอเอเชอ ชอแอะแชะ เชอะแชะ เลอะเทอะ ลอเอเลอะ ทอเอเทอะ เลอะเทอะ เยอะแยะ ยอเอเยอะ ยอแอะแยะ เยอะแยะ มาเถอะ มออามา ทอเอเธอ มา เถอะ เงอะงะ งอเอเงอะ งออะงะ เงอะงะ เทอะ ทะ ทอเอเทอะ ทออะทะ เทอะทะ ค่ะเด็กๆก็ได้ฝึกสะกดคำที่ประสมสระเอะกันไปแล้วนะคะและต่อมานะคะครูนูมีการบ้านให้เด็กๆ2อย่างนะคะวันนี้เรามีการบ้าน2อย่างนะคะนั่นก็คืออย่างแรกอย่างที่1นะคะให้เด็กๆนะคะปั้นดินน้ำมันสระเอะนะคะตัวอย่างเช่นเกอะเด็กๆก็ปั้นสระเอ ปั้นกอไก่ปั้นออ่างและปั้นสระอะนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายรูปและส่งมาให้ครูนูดูนะคะอย่างที่สองนะคะนั่นก็คือให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่คำนะคะครูนูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะให้เด็กๆลอกโจทย์ตามครูนูเลยนะคะแล้วจากนั้นให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดลากเส้นให้ตรงนะคะและเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นเลขที่นะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จทั้งสองอย่างแล้วนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะและส่งรูปมาให้ครูนูดูพร้อมๆกันเลยนะคะทั้งปั้นดินน้ำมันและโยงเส้นจับคู่นะคะเป็น2อย่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูนูก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I like me better when I'm with you.